สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KB Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือระบบยิงขีปนาวุธทางทหาร หรือที่เราเรียกกันว่า Military Missile Launcher ซึ่งเป็นอาวุธที่มีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศและความมั่นคงของกองทัพสมัยใหม่ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีตขีปนาวุธและแท่นยิงถือกำเนิดขึ้นเพื่อเสริมความสามารถในการโจมตีระยะไกลแทนการใช้ปืนใหญ่แบบดั้งเดิม การพัฒนาในยุคแรกยังคงมีข้อจำกัดด้านความแม่นยำและระยะยิง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ระบบนำวิถีระบบเรดาร์และการควบคุมการยิงได้รับการพัฒนาออย่างก้าวกระโดด ทำให้แท่นยิงขีปนาวุธในปี สองพันยี่สิบหก สามารถเปลี่ยนสมรภูมิการรบได้อย่างแท้จริง แท่นยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับโครงสร้างตัวรถที่แข็งแรงและคล่องตัว สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่หรือแชสซีสายพานหุ้มเกราะ ขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ความคล่องตัวนี้ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วและเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากศัตรู ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าหรือทะเลทราย ในด้านขีปนาวุธที่ใช้ร่วมกันระบบนี้สามารถบรรทุกได้ทั้งขีปนาวุธระยะสั้น ระยะกลาง และบางรุ่นสามารถรองรับขีปนาวุธพิสัยไกลได้ด้วย หัวรบมีให้เลือกตั้งแต่หัวรบธรรมดา หัวรบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบที่มีระบบควบคุมการระเบิดขั้นสูง การยิงสามารถทำได้ทีละลูกหรือยิงเป็นชุดแบบซาโวเพื่อถล่มเป้าหมายขนาดใหญ่ภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบควบคุมการยิงในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลเป้าหมายจะถูกระบุผ่านข้อมูลจากดาวเทียม โดรนลาดตระเวนและเรดาร์ระยะไกลจากนั้น เอ ไอ จะคำนวณวิธีการยิงที่แม่นยำที่สุด ลดข้อผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จสูงสุด ความแม่นยำนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้แท่นยิงรุ่นใหม่นี้เหนือกว่าอาวุธรุ่นเก่า อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือระบบป้องกันตนเองของแท่นยิง ตัวรถถูกติดตั้งเกราะป้องกันแรงระเบิดและการโจมตีด้วยอาวุธเบา รวมทั้งบางรุ่นยังมีระบบต่อต้านโดรนและระบบทำลายสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับหรือติดตามโดยข้าศึก ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้แท่นยิงสามารถปฏิบัติการได้ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ด้านสมรรถนะของเครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดา รถบรรทุกที่ใช้เป็นฐานยิงมักติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่สามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนลาดยางและเส้นทางออฟโรด ความเร็วสูงสุดอาจแตะได้ถึงกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในถนนเรียบและวิ่งได้หลายร้อยกิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้ง ทำให้เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายกำลังในพื้นที่กว้างใหญ่ แท่นยิงขีปนาวุธปี สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความง่ายในการบำรุงรักษา โมดูลต่างๆ ถูกออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว ระบบควบคุมภายในห้องคนขับและห้องควบคุมการยิงมีหน้าจอดิจิทัลที่ใช้งานง่าย นักปฏิบัติการสามารถเรียนรู้วิธีใช้งานได้ในเวลาไม่นาน ต่างจากระบบรุ่นเก่าที่ซับซ้อนและต้องอาศัยประสบการณ์สูง ในเชิงยุทธศาสตร์แท่นยิงขีปนาวุธกลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพสมัยใหม่ เพราะสามารถสร้างแรงกดดันทางทหารโดยไม่จำเป็นต้องส่งทหารเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง ระบบนี้สามารถโจมตีเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐาน ค่ายทหารสนามบิน หรือแม้แต่ยานรบขนาดใหญ่ในระยะไกลได้ภายในเวลาอันสั้น และยังสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและภารกิจโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ความสามารถในการยิงแบบหลายหัวรบพร้อมกันทำให้การโจมตีมีพลังทำลายสูง และสามารถทำลายระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อระบบป้องกันถูกเจาะระบบอาวุธอื่นของกองทัพก็สามารถเข้ามาปฏิบัติการต่อได้ง่ายขึ้น สิ่งนี้ทำให้แท่นยิงขีปนาวุธกลายเป็นเหมือนอาวุธเปิดทางให้กับยุทธวิธีการรบยุคใหม่ ในด้านต้นทุนการพัฒนาแท่นยิงและขีปนาวุธมีค่าใช้จ่ายสูง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้เครื่องบินขับไล่หรือการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าโจมตี ระบบนี้ถือว่าคุ้มค่าเพราะช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตกำลังพล อีกทั้งยังสามารถผลิตและเก็บรักษาขีปนาวุธได้ในปริมาณมาก